โกเพครับ เรามาแกะกล่องเรื่องร้อนๆ ที่หลายคนกำลังจับตากันเลย เรื่องครมไฟเขียวต่อสัญญา Moto GP ไทยอีก 5 ปี ตั้งแต่ปี 70 ถึง 74 ฟังดูเป็นข่าวดีมากๆนะครับ แต่พอเราไปขุดข้อมูลลึกลงไปเนี่ยเหมือนมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่การต่อสัญญาธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก แล้วก็เผยให้เห็นความท้าทายใหม่ ๆ ที่กกทต้องเจอด้วยค่ะ
ครับ งั้นเริ่มที่ตัวเลขก่อนเลย กรอบวงเงินที่ครมอนุมัติมาเนี่ย สรุปตัวเลขวงกลมก็เกือบ 4,000 ล้านบาทสำหรับ 5 ปี อันนี้ถูกต้องนะครับ
ตัวเลขเป๊ะๆ คือ 3,997.86 ล้านบาทค่ะ ก็เกือบ 4,000 ล้านแล้วแหละค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจกว่าตัวเลขเนี่ยคือ วิธีหาเงินมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงล่ะครับ
คือแหล่งข่าวบอกว่าค่าลิขสิทธิ์ที่เราต้องจ่ายให้ดอน่าสปอร์ตเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อย อันนี้พอเข้าใจได้ แต่ที่น่าสนใจคือเงินสนับสนุนโดยตรงจากรัฐบาลกลับลดลงค่ะ
อ้าวลดลงเหรอครับ จากเดิมที่เคยได้ปีละประมาณเท่าไหร่ครับ
สัญญาเดิมเฉลี่ยๆปีละ 900 ล้านบาทค่ะ แต่สัญญาใหม่เนี่ยรัฐจะสนับสนุนโดยตรงประมาณปีละ 700 ล้านบาท
โหลดไปปีละ 200 ล้านเลย
ใช่ค่ะ เท่ากับว่ามีช่องว่างเกิดขึ้นปีละประมาณ 200 ล้าน 5 ปีก็พันล้านพอดี
แล้วใครต้องมารับผิดชอบส่วนต่างนี้ล่ะครับ
นี่แหละค่ะคือความท้าทาย กกท หรือการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้เจรจาหลักเนี่ยจำเป็นต้องหาเงินจากภาคเอกชนมาเติมให้เต็ม
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนไปใช้โมเดลแบบ PPP หรือ Public Private Partnership มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ เข้มข้นกว่าเดิมมาก ๆ เลยด้วย เพราะกกทที่ปกติก็พึ่งพางบรัฐเป็นหลักเนี่ย ตอนนี้ต้องเหมือนกับว่า ผันตัวมาเป็นนักระดมทุนจากเอกชนเต็มตัวเลย
ฟังดู เสี่ยงเหมือนกันนะครับ แล้วกกทมีประสบการณ์หาเงินสเกลใหญ่ขนาดนี้จากเอกชนมาก่อนไหมครับ ถ้าหาไม่ได้ตามเป้าล่ะครับ จะเป็นยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือความท้าทายที่แท้จริงเลย ความเสี่ยงมันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ การพึ่งพาเอกชนที่ต้องต่อเนื่องไปอีก 5 ปี แต่เหตุผลที่รัฐบาลเขากล้าเดินหน้าต่อเนี่ย เพราะผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ผ่านมามันพิสูจน์ตัวเองแล้ว ชัดเจนมาก
ผลตอบแทนที่ว่านี่คือ
ๆ จากข้อมูล 6 ปีที่ผ่านมาที่เราจัดไทย GP เนี่ยนะคะ สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศไปแล้วกว่า 24,000 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห 2.4 หมื่นล้านไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขมันก็ดูเหมือนจะโตขึ้นเรื่อยๆ ด้วยนะคะ ปีล่าสุดที่ประเมินไว้อย่างปี 2568 เนี่ย คาดว่าจะสร้างมูลค่าได้ถึง 5,000 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้ 5,000 ล้านบาท ก็ถือว่าตอบโจทย์เรื่องการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลพยายามผลักดันอยู่พอดี
ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็มีไพ่เด็ดอีกอย่างด้วยนะ คือการที่เราได้เป็นสนามเปิดฤดูกาลในช่วงหลัง
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้สำคัญมาก
ๆใช่ค่ะ มันช่วยเพิ่มทั้งมูลค่าแล้วก็อำนาจต่อรองให้กกทมากเลย ถึงแม้ว่าค่าลิขสิทธิ์จะสูงขึ้นก็ตามก็ยังถือว่าคุ้มค่า
อีจุดแข็งขนาดนี้ก็เกือบจะไม่ได้ต่อสัญญาเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ เกือบจะล่มไปจริง ๆ มีช่วงหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมปี 68 นะคะ มีรายงานว่ารัฐบาลชุดก่อนนู้นที่ปัจจุบันคือพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญา
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ ที่มีรายงานออกมาคือเรื่องความคุ้มค่าทางธุรกิจค่ะ แต่พอมีการเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นชุดปัจจุบันที่มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายก เรื่องนี้ก็ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ แล้วก็อนุมัติไปในที่สุด
การเมืองนี่มีผลจริง ๆ นะครับ แต่เรื่องก็เหมือนจะยังไม่จบแค่นั้น
ยังค่ะ พอครมอนุมัติปุ๊บ ฝ่ายค้านปัจจุบันคือพรรคเพื่อไทยก็ออกมาวิจารณ์ทันทีเลย
เขาว่ายังไงบ้างครับ
ประเด็นหลักๆ คือ เขามองว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยรีบต่อสัญญา Moto GP แยกออกมาต่างหากทำให้เสียโอกาสในการเจรจาแบบbundle deal นะคะกับ F1
F1 อ๋อ เพราะตอนนี้เจ้าของเดียวกันแล้วคือ Liberty Media ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Liberty Media เป็นเจ้าของทั้ง F1 และ Dorna ซึ่งถือสิทธิ์ MotoGP ทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็มองว่า ถ้าเรารอเจรจาทั้งสองรายการใหญ่พร้อมกันเนี่ย อาจจะทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ได้เงื่อนไขที่ดีกว่าจากเจ้าของทั้งคู่
แล้วการรีบต่อ MotoGP แยกไปก่อน อาจจะกระทบแผนดึง F1 มาไทยด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็นมุมมองของฝ่ายค้านค่ะ ว่าอาจจะกระทบแผนระยะยาวในการดึง F1 มาจัดที่ประเทศไทย
อ๋อ เข้าใจมุมมองแล้วครับ แต่ถ้ามองในฝั่งของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยโดยตรงแล้วครับ การต่อสัญญา 5 ปีนี่มีความหมายยังไงบ้าง
ถ้ามองในมุมนี้สัญญา 5 ปีนี่สำคัญมากค่ะ มันเหมือนเป็นสมอหลักที่สร้างความมั่นคงให้กับระบบนิเวศมอเตอร์สปอร์ตทั้งหมดในไทยเลย ไม่ใช่แค่อีเวนต์เดียวจบ
ที่ว่าสร้างความมั่นคงนี่รวมถึงการสร้างนักแข่งรุ่นใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับ อย่างก้องสมเกียรติจันทราหรือก้องทัศกรบัวศรี
ถูกต้องเลยค่ะ การที่เรามี Home GP หรือสนามแข่งในบ้านที่แน่นอนไปอีก 5 ปีเนี่ย มันเป็นเหตุผลสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้สปอนเซอร์รายใหญ่อย่าง Honda Yamaha หรือ PTT เนี่ยกล้าที่จะลงทุนระยะยาวในการพัฒนาเยาวชน
เหมือนเป็นการสร้างเส้นทางอาชีพให้นักแข่งไทยเลย
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างบันไดให้นักแข่งเราได้เติบโต ก้าวไปสู่ระดับโลก โดยที่มีฐานทัพมีสนามแข่งในบ้านเราเองรองรับ
เอาล่ะครับ ผมว่าการเจาะลึกของเราวันนี้ก็น่าจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า ไอ้สัญญา MotoGP เกือบ 4,000 ล้านบาทเนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะจริง ๆ ทั้งเรื่องโมเดลการเงินแบบใหม่ที่กกทต้องเจอความท้าทายครั้งใหญ่ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ก็ดูดีมากๆ แล้วก็เรื่องการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อจากนี้จริง ๆ ก็คือบทพิสูจน์เลยค่ะว่า กกทจะทำได้ไหม จะสามารถดึงดูดภาคเอกชน ให้เข้ามาร่วมสนับสนุนตามโมเดล PPP ใหม่นี้ได้สำเร็จแค่ไหน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์และความท้าทายต่างๆ อันนี้แหละค่ะคือหัวใจสำคัญเลยว่าดีลนี้จะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า
แล้วก็เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ การที่ไทยเลือกทุ่มกับ MotoGP ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วในครั้งนี้เนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับความฝันระยะยาวที่เราอยากจะมี F1 บ้าง หรือว่านี่คือสัญญาณว่าประเทศไทยได้เลือกเส้นทางที่ชัดเจนแล้วสำหรับอนาคตมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกของเรา เป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันต่อไปจริง ๆ ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ